จังหวะลูกเออดีเป็นจังหวะ
แม่ปุ๋ย
กวักมือไป
แม่ปุ๋ยไปตรงนั้นให้หน่อยแม่ปุ๋ยไปนั่งตรงนั้นแม่ปุ๋ยถ้าแม่ปุ๋ยหายใจแม่ปุ๋ยไปนั่งตรงนั้นได้เลยนะ
โอเค
เก็บไอ้หยัง
สนุกไหมคะ
หนูไม่กล้าไปเล่นตรงนั้นค่ะ
เขามันเนี่ยมันลอยละ
มันมี
มันต้องลอยเดี๋ยวดีขา
ใบไม้
สนุกไหมคะ
ดีขา
พอหรือยังขึ้นหรือยัง
เอาเขาดีขาจะไหนดิดีขามันคือจมดิ ดีขา ดีขาไว้ ดีขาไว้ ดีขา ดีขามันคือจม
น้องข้าวอย่าลงไปนะลูกมันลึกหรือเปล่า
และตรงนี้ตรงนี้เนี่ย
นี่เห็นป่ะนี่
เหรอ
ดีขานี่มันต้องลอย
นี่หนูทำแบบนี้อยู่หนูหาแบบนี้อยู่
นี่เอามือกวักแบบนี้ลูกเอามือกวักเอง
โอเค
แต่ควักของแม่ออกกำลังกายเลยนะ
เออกวัก
เหรอ
ดีดดีดให้มันเป็นจังหวะได้ไม่ได้ดีดเอานั่นเออ
พ่อหนูอยากมีกล้ามเลยนะ
เอามือกวักไว้เอามือกวักไว้เออ ลอยได้หรือยังลอยได้หรือยัง คือกวักจะไหนคือมันจมอ่ะ ดีดดีด
แม่ปูแกะอันนี้ออกให้หน่อย
ไม่เกลียดหรอกใส่เลยไม่เป็นไร
โอ้
ดีด ดีด
พี่อ๋อมดู
อะไรนะ
ถ่ายให้พี่อ๋อมดู
อ๋อโอเค
เฮ้ย เดี๋ยวทางพ่อลา
อีเค อีเคมา
พ่อล่า
อีเคมา
พ่อล่าขอขี่หลังพ่อล่าในน้ำได้ไหมแต่พ่อล่าต้องมาส่งหนูตรงนี้นะ
เออ
เป๊ะ พ่อล่าหนูว่ายน้ำเลย
ไอ
สนุกมากเลยค่ะ
จะลงทำไมเนี่ยจะรีบลงทำไม
ว้าย ตกใจ เมื่อกี้แต่รู้หัวไม่เกี่ยวอ่ะ
เอาลงเอาลงเอามาส่งแล้วเอามาส่งแล้ว
แป๊บนึง โอเค
ว่าไง
พี่เชษพ่อล่าไปเล่นแถวสีฟ้าให้หนูดูหน่อย ครับ พี่การ์ด
เปิด สุด
เปิดให้สุดนะลูก เข้าไปน้องข้าวเข้าไปก่อนอย่ามายืนออกหน้าประตูห้อง
ไปเปิดก่อนไปเปิด ไปเปิดไปที่ไปเปิดไฟเปิดอะไร
ตรงไหน
แม่จะได้เปิดประตูนี้หน่อย
ไม่ต้องปิดเอ้ย
ปิดก็ต้องปิดปิดแล้ว
พี่ออก
เปิดแค่ตรงนั้น สวยงาม เอา โหไฟเยอะมากอ่ะ
พ่อล่ามาอ่านอันนี้อีกค่ะ
ยัง
อ่านหนังสืออีกว่า
เอาวันนี้เรามันนอนไหน
นอนที่โรงแร
โรงแรม
ม
โรงแรมอะไรล่ะ
ไม่รู้
อ้าวโรงแรมบลูที่จะไหนว่าโรงแรมบลู
โรงแรม
โรงแรมจะไหนว่าโรงแรมบลู
โรงแรมน้องขี้เกียจ
กินอะไรนะ
อ๋อกินข้าวกินข้าวแล้วกินแล้วลูก
พี่ลีพูดอะไรสองชิ้นสองชิ้นอ่ะ พี่ติ๊กจะกินอะไรหรอ
กินซีเรียลโกโก้ครันช์
อยากกิน
เดี๋ยวรอพ่อมาก่อนพ่อถือมาก่อน รอพ่อก่อน พ่อมาแล้ว
ใครเอาคอนเฟกต์บ้าง
กินก่อนกินก่อนแล้วค่อยเอา ไม่งั้นมันไอ้นี่ไม่งั้นมันจะกินไม่หมดมันจะละลายมันจะไอ้นี่ก่อนเอาพ่อเข้าไปเอาอะไรอีกอ่ะ
แล้วเอาขนมปัง
โอ้โหโอ้โหดู กินน่าอร่อยจังเลยอ่ะ น่าอร่อยจังเลยอ่ะ มากินไข่กระทะด้วยพี่ติ๊บนะ
ทำไมแม่ปุ๋ยไม่กินอ่ะ
เออเดี๋ยวแม่กินโอ้โหอร่อยไหมพี่ติ๊บอร่อยเนาะ กินให้มันเยอะๆนะลูก
ออกมาสิ
โอ้
ให้ว่าเพียงคำลา
พ่อเก็บให้เฉย
ก็มาลองอะไร
รู้ไว้ ถ่ายไปเลยตอนลูกกินแล้วเหรอ
อร่อยมากรักก็อร่อยเลย
เพราะแม่น่ะเสียเปรียบแล้วตอนเป็นเด็กแม่ไม่มี คลิปอะไรเลย กินน้ำส้ม
จนต้องเครียด
อืม
ชอบ
หมด
คอยเด้อ
จับน้องนะพี่ติ๊บเด้อเขาจะตกไหน
เดินไปนู่นเดินไปนู่น
เดินไป
ภูเขาว่า
ไหนไหนหนุนได้สองขวดยังเอาตังไปจ่ายก่อน
ว่าสองอัน
เอาตังไปจ่ายก่อน
ไป ไป
จ่ายได้อะไรคะ
มาให้พ่ออันหนึ่ง
อ่านตา
ให้พ่อพาไปพ่อพาลงไป
เขาจะให้
ให้จับนะพ่อต้องจับนะเฮ้อ ได้ลูกได้เดินไปเลย พ่อต้องจับนะ
ทำไมหนูเปิด
น้องข้าวเปิดไม่เป็น
ขอลาให้หน่อย
มา
ทำมันเดียวก่อนแล้วพ่อค่อยทำให้พ่อจับนะน้องข้าว
มานี่เร็ว มานี่มา
นั่งลงน้องข้าวมานั่ง
ข้าวมานี่มานี่ข้าวมา
นั่งลง
เออ
นั่งลงดีๆนั่งลงให้กับพื้นเลยจะได้ไม่งบหน้า
พอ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 
นี่นี่
ทีละหน่อยลูกทีละหน่อย
ฮัลโหลสิ
ฮัลโหล
<laughs> หาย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  เป๊ปซี่ นี่เหลือมีหายเยอะเลย
โชว์ ลืมว่าต้องจับก่อน
เอาลำจีนที่ลำจีนที่
โอ้แล้ว
เราไม่เป็น
อ่ะน้องข้าวลำกับเมื่อกี้ก็ลำถูกแล้วเมื่อกี้นี่ ลำใหม่ลำยังไง เมื่อกี้หนูทำทำเมื่อกี้เลยทำไปเร็ว
เหรอจำไม่ได้
เออ เอาทำอย่างนั้นทำเลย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 
แค่รอบเดียวโอ้ยโอ้ย
เอาทำเลยทำเลยทำเลย
หนูยังอุ้ยหนูตกใจคนพ่อนอนไม่ได้หรอก
<laughs>
ตรงนี้
อุ้ยแต่หล่อมากเลยนะ
ตรงนี้เขาบอกหาตังค์
ทำไมมันหลวมจัง
ไม่เป็นไรหรอกลูกเขาแค่สวนทับ ไปค่อยๆเดินนั่นน้องข้าวก็เก่ง สกายวอล์กแห่งประเทศไทย
นู่นหันไปโน่น หันไปโน่น หันไปโน่น